Every day is shining bright.
อันนี้คือเมนู starter ของเรานะคะ เป็นปลาไหลขนมปัง แล้วก็ราดข้างหน้าเป็นปลาไหล เขาบอกว่าเป็นเมนู signature ของที่นี่ก็เลยต้องลองสั่งมาลองว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
Feels so right. Love with you feels like a dream.
นั่งรถมาหลายต่อเพื่อสิ่งนี้นะ
Never wanna wake it seems.
ปลาหมึก
Holding hands under the stars. With you, I can go so far.
ปลาไหลตอนแรกนึกว่าจะคาวแต่ไม่คาวเลยทุกคนอร่อยมีปลา
Shining bright. In your eyes, I
ช็อกโกแลตร้อน
นี่อีกมะเขือเทศ Through the night. Can't believe this feels so right. Love with you, love with you.
ใครที่สั่ง hot chocolate whipping cream นะคะ เขาจะให้คุกกี้มาอันนึง คุกกี้อันเนี้ย แกะแล้วก็จิ้มกินกับวิปปิ้งครีมด้านบนอร่อยมาก